อุ้ย ทีเด็ดนี่นี่ทีเด็ดนี่นี่
ติดฟัน
น่ารักเลยเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ย
พี่มองฝั่งนู้นพี่บอกใครอ่ะ
เอาไม่ก็เองเสื้อชมพูไหมล่ะ หรือว่าเองใส่เสื้อสีสีเขียวเนี่ยค่าตาบอดสีหรือเปล่า
ใช่
โอ้ยโทษโทษ
อาจจะ
ตาบอดสีก็แย่แล้วสีชมพูเด่นเลยเนี่ยไม่ไม่คือคือผมคือผมงงอย่างหนึ่งเว้ยคนแอปเนี้ยเป็นแบบแบบแปลกแปลกเว้ยคือผมอะกล้องมันมีไว้แค่ดูหน้าเราใช่ปะ แล้วผมจำเป็นต้องคุยกับกล้องเหรอ
อืม
งงไหม งงงงไหม แต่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 ถ้าคุณแบบอยากเห็นหน้าจริงก็โทรโทรไอจีมาได้นะเดี๋ยวเปิดกล้องคอคอให้แต่เห็นหน้า
ไม่ก็
อันนี้พี่ไลฟ์สดปะเนี่ย
ใช่ครับ
เอองั้นไปก่อน
เอาไหมอยากคุยกับหนูเนี่ยไอจีก็ยังไม่ได้เลย จะรีบไปไหนครับ
โอ้ย พี่ไลฟ์ช่องไหนอ่ะ
YouTube ครับแต่ช่องพี่ไม่ค่อยดังหรอกจริงๆเพิ่งทำ ใน YouTube นะจ๊ะ
อืม
ไหนอ่ะ
เขาพิมพ์ไปแล้ว
พี่มันเนี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วหนูชื่ออะไรเนี่ย
ตอบเขาไปดิ
ไม่ถามเองดิชื่อชมพูทีเด็ดเนี่ย
โอ้ย
คิด
ชื่อ
คิตตี้เหรอ
ชื่อฟางค่ะ
ฟาง
ไม่ <laughs> ไม่ชื่อฟางชื่อฟาง
ชื่อชื่อคล้ายพี่เลยชื่อคล้ายพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
ข้าว ข้าวฟ่างไง
จริงปะ โอ้ย
หยอกเล่นหยอกเล่นชื่อชื่อโปรเจกต์ครับโปรเจกต์
เอาดีสาระ อืม
แล้วแล้วเองโสดไหมเนี่ย
เพื่อนชื่อแบม
โอเคครับน้องน้องน้องอายุเท่าไหร่ครับ
โสดโสด หนูยี่สิบ
อ๋อเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันอย่าเรียกพี่ดิ
อ้าวทำไมอ่ะอ๋อเท่ากัน
แล้วเป็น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 ทันตแพทย์เหรอครับ
เปล่าค่ะเรียนพยาบาล
พยาบาลมีชุดนี้ด้วยเหรอวะ มันมีเสื้อสีเขียวไม่ใช่เหรอครับ
เออชุดสครับ ชุดสครับ
มันแล้วแต่มออ่ะ
สี่แล้ว
คือคือ
พี่
แต่หมอ
คืออะไรครับสครับสครับผิวเหรอครับที่ที่ที่ทาปะ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่มันคือชุดแบบ ชุด
ชุด โอ อาร์
ผ่าตัดอ่ะอืม
ชุดออังออังคืออะไรออัง
โอ อาร์ ค่ะ โอ อาร์
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ search แป๊บนึงออาออา
โอ ค่ะ
โอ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 อาเหรอครับ
ใช่
เนี่ยแต่ปตทเนี่ยมีจริงใช่ไหมเนี่ย อ๋อต้องเขียน
โอ้
ก็คือ
ไม่ใช่มันคือชุดต้องเขียนว่าชุดด้วยดิ
อ๋ออ๋อ อ๋อเออว่ะเออว่ะเห็นละเห็นละเห็นละ เออน่ารักนะน่ารักนะเนี่ยน่ารักนะเนี่ย
อืมนั่นแหละ อืม
มีไอจงไอจีไหมครับอย่างเงี้ย
ให้แค่ของเพื่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอืม อยากได้ของเองเนี่ย ไม่ไม่ขอถามต่อเลยนะว่าสเปคสเปคสเปคฟางเป็นแบบไหนครับแล้วก็สเปคแบม
ว่า ไอ้กั้ง
ว่า
เฮ้ยขอขอดูดู
สเปคไม่มีแต่ชอบหนุ่มตี
ผมก็ตีนะ
อะไรอะคะฟังเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอตีเหรอ
อ๋อไอ้คนผิดคนผิดคนโอ้โหกูก็หืมแล้วว่าของดีแล้วอะไรนะถ้าไม่ผมหาไอจีไม่เจออะครับ
เรียนต่ออีกทีตอนไหนอะ
C H I N B ก็ถูกแล้วนะ
สี
จะไปเซเว่นเหรอ
มันเจอแต่คนเนี้ยครับมังกรแดงเนี่ยผมก็นึกว่ามันคนละคน เนี่ย
C H I N B A กับพี่
ไม่เห็นเลยครับเจ้าอ้วน
ไม่ใช่ ดูดีๆไม่เจอได้ไง
มันไม่มีเนี่ยดูดิ
ดูดีเลยมันมี
งั้นฟอร์ฟอร์ผมมาได้ไหมเดี๋ยวฟอร์กลับ
นี่ไงจะไม่มีได้ไงเนี่ย
ซี ชิน บี เอ็ก ชิน บี เอ็ก
เออ
ชินบิ
ไม่เห็นมีอ่ะ ไม่มีอะครับเจ้าอ้วนงั้นเจ้าอ้วนฟอร์ผมมาได้ไหมครับเดี๋ยวฟอร์กลับ
เรียกอ้วนไม่ฟออ่ะ
ต้องเรียก baby เหรอครับ
ไม่เอาอ่ะเลี่ยน
อืม เรียกที่รักได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เรียกคุณเธอเรียกเรียกคุณเธอได้ไหมครับ
อันนี้ก็ไว้ก่อน ไม่ได้จ้ะ
แล้วเรียกอะไรได้บ้างครับ
ไม่ได้อะไรเลยจ้ะ
สักวันนะเป็นแฟนกูนะเดี๋ยวให้เรียกจนปากฉีกเลยแหละ
ไว้ก่อน
<laughs>
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สารคามครับเองอะ
อืม
คนสารคาม
อยู่กรุงเทพ
เขตไหนครับเขตไหน
คนกรุงเทพ อยู่แถววงแหวนรามอินทรา
วงเหรียญ วงเหรียญที่อะไร
วงแหวนวังอินทรา
อ๋อ วงแหวนรามอินทรา แล้วข้างๆก็เรียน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 พยาบาลเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเรียนเหมือนกันเรียนที่เดียวกัน
แล้ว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 สเปคแบมเป็นแบบไหนครับ
ไม่มีสเปคตายตัวค่ะ
ตอนนี้ก็โสดใช่ไหมครับ
แต่ชอบหัวเกรียน พี่หนูฟอไปแล้วใช่พี่ไหมนะ
อาจจะไม่ตรงปกนิดนึงนะขอโทษด้วยนะครับขอขอโทษให้ครับ ขออนุญาตสองก่อนแล้วกันอุ้ยคนดังเว้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเป็นเป็นเกมเมอร์เหรอครับเนี่ย
อืมไม่ค่ะ
ทำไมเห็นเขียนว่าเกมเมอร์วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าตากูฝาดแล้วมั้ยเนี่ย เกมเมอร์
ไม่ก็
ไม่มันตั้งไว้เฉยๆไม่ได้เป็น
อ๋อ โอ้ยลูกคุณหนูจัดเลยเว้ย แบบมันคนธรรมดาติดดินไทยบ้านด้วยดิ แล้ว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 มีวงมีวาไหมครับคนชื่อแบมอะ มีวาไหมครับ
มีอะไรนะ
วะว้าบะบาบะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
เผื่อมีคนชอบนาเผื่อหัวเกรียนมาดูนา เออเอาไม่ไม่มันเป็นแบบว่าสาธารณชนครับเพราะว่าผมผมก็ไม่รู้ว่าใครติดตามใครมาดูผมไม่รู้เลย แต่ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันมันจะบอกว่าคนเข้ามาดูอันนี้อันนี้ผมพอเข้าใจเพราะผมเคยไลฟ์แล้วก็ โหแค่แบบถือพอร์ตนี่ก็โดนบินแล้วอ่ะ ผมงงเลยอ่ะทั้งทั้งที่ผมไม่ได้สูบเลยนะแบบเจอในนี้อ่ะ ใช่แล้วแบบว่าพูดแบบพูดคำหยาบนี่ก็โดนเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นของสำหรับเด็กๆแล้วต้องพูดแบบไอ้เรื่อง
อ๋อ
TikTok ไอ้เรื่อง TikTok ของเรา เออมาไลฟ์ใน YouTube ด้วย TikTok อะไรกันไม่รู้
นี่เนี่ยเนี่ยของแบมอ่ะ
อันนี้นะก็ใครชอบก็แบมแบมโบ
เนี่ยเนี่ย
แบมโบแบมโบ
แบมบู
แบมบู
อ๋อ แบมบู
ใช่
แล้วผมจะบอกสเปคของผมมาแล้วกันนะครับทั้งสาวสวยทั้งสอง
โอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยรีบไปไหนเล่า
<laughs> เขายังพูดไม่จบเลย
สเปคของผมเนี่ยหน้าตาก็คือไม่ติดเลยนะครับแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กะดูแลตัวเองได้เอาตัวเองรอดโตกว่าเด็กกว่าผมไม่ติดเลย
อืม
เนี่ยผมก็ยังพยายามจะทำเป็นแบบนั้นอยู่เพราะผมต้องการคนแบบนั้นมาจริง
อืม
อ
อืม
ๆแล้วเองว่าทรงผมทรงใหม่ผมนี่มันมันมันพอได้ปะผมไม่ไม่มีความมั่นใจเลยว่ะตรงเนี้ย
ืม ตรงกลางยังไม่เคยเจอเลย
ดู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 ไม่ไม่ก็ดูก่อนก็ดูก่อนยังไม่ถอดหูฟังไงดูก่อน
ทรงเก่ายังไม่ได้เห็นเลย เออมันก็โอเค
เฮ้ยยังไม่ถอดหู
แล้วมันแย่กี่โมง
<laughs>
ดูก่อนได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ก็ดูแล้วนี่ไงเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
เออหล่อหล่อ so handsome
ไม่แต่ตอนไม่คือมันก็มันมันก็ตรงนี้แหละแต่แบบว่ามัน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 ยาวกว่าแล้วก็แบบจริงๆอะผมอะบอกให้เขาตัดสั้นนะเว้ยแต่เขาแบบตัดตรงนี้มาผมก็งงเหมือนกัน
ต้องคิดเยอะ
เพราะเพราะผมรู้ว่าแบบว่า
อืมแต่ก็เข้าจริงนะ
มันยาวเร็วเว้ยผมสระผมทุกวันไงแล้วแบบมันมันชอบบังตาเนี่ยมันจะบังตาเนี่ย
อืม
ใช่
อืม
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยไปบอกว่าเอาสั้นๆเลย ขอบคุณที่ปรับชมน่ารักนะครับผมคุณก็ทั้งคู่ก็น่ารักจริงๆน่ารักเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณ
งั้นเจอเจอกันนะครับสาวสวย
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายพี่
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับเฮ้ยจะอยู่เท่ากัน มาพี่อะไร แหม
โอเคเธอบ๊ายบาย
เฮ้ยครับอ้วน
แหมเขินกันใหญ่เลยทีนี้
อุ้ยโคตรน่ารักอะคนดู ทำเป็นเล่นนะเมื่อกี้เนี่ย